สวัสดีครับผมชูก้าสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาดูคดีปริศนาที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซียส่วนสถานที่เกิดเหตุนะครับก็คือภูเขายัตลอฟและนี่ก็เป็นหนึ่งในคดีที่สร้างความแปลกใจให้กับชาวโลกอย่างมากเพราะไม่มีใครหาสาเหตุของการเสียชีวิตได้และที่สำคัญเอกสารของคดีนี้ก็ได้หายสาบสูญไปด้วยและคดีนี้ก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังโดยจะมีชื่อเรื่องว่า Devil Pass สองพันสิบสาม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกดไลค์และไปรับชมกันเลยครับเรื่องราวของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บนเขายัตลอฟที่อยู่บริเวณตอนเหนือของเทือกเขาอูราลอยู่ในเขตสหภาพโซเวียตที่ปัจจุบันนี้เป็นประเทศรัสเซียก่อนวันเกิดเหตุมีกลุ่มของนักปีนเขาประมาณ สิบ คน และทุกคนก็ยังเป็นนักศึกษาจากสถาบันอูราลถึงทุกคนจะเป็นแค่นักศึกษานะครับแต่ทุกคนก็ยังมีประสบการณ์ในการขึ้นเขาก่อนวันเกิดเหตุทุกคนรวมตัวกันโดยมีจุดมุ่งหมายที่ภูเขาโอทอเทนที่ทุกคนจะมาตั้งแคมป์เพื่อพักค้างคืนและห่างออกไปอีกหกไมล์ที่ตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านและในกลุ่มก็จะมีหัวหน้าทีมชื่อของเขาก็คืออเล็กไซวิชยัตลอฟหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ภูเขาแห่งนี้ก็ถูกตั้งเป็นชื่อยัตลอฟหลังจากที่ทุกคนออกเดินทางคนที่ชื่อยูริก็เกิดป่วยกระทันหันจนไม่สามารถเดินทางต่อได้เขาก็เลยต้องกลับบ้านเพื่อไปรักษาตัวก่อนที่คนที่เหลือจะเดินทางกันต่อและตอนนี้คนในกลุ่มก็เหลือเพียงเก้าคนและยูริก็เป็นเพียงคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์นี้ในตอนที่ยูริรักษาตัวอยู่ที่บ้านก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเพราะได้ตกลงกันในกลุ่มว่าคนในกลุ่มจะต้องโทรมารายงานความคืบหน้าแต่เมื่อถึงวันที่สิบสองกลับไร้วี่แววไม่มีวี่แววของการติดต่อเขาเลยได้แจ้งหน่วยงานค้นหาให้ตามหากลุ่มของยัตลอฟในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์หน่วยกู้ภัยเริ่มออกปฏิบัติการค้นหาโดยได้รวมกำลังจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครตำรวจทหารและยังมีการค้นหาทางอากาศโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ทั้งยังมีเครื่องบินเล็กแต่ด้วยอากาศที่ย่ำแย่ทั้งยังหิมะก็ตกหนักทำให้การค้นหาเป็นไปยากลำบากจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ทีมกู้ภัยก็ได้เจอกับเต็นท์ของกลุ่มยัตลอฟขอเบรกก่อนนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่สบายโอเคครับเข้าเรื่องกันต่อส่วนสภาพของเต็นท์นะครับในตอนที่หน่วยกู้ภัยไปเจอสภาพของเต็นท์ก็พังยับเยินและบางส่วนก็ถูกหิมะปกคลุมและที่แปลกไปกว่านั้นนะทุกคนเขาไปเจอรอยของการตัดเต็นท์จากภายในมันเป็นเหมือนการพวกเขาหนีอะไรบางอย่างของใช้ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับส่วนพื้นที่รอบๆก็มีรอยเท้ามากมายมีทั้งรอยของรองเท้าและที่ไม่ใส่รองเท้าทีมกู้ภัยยังพบรอยเท้าที่เดินเข้าไปในป่าต้นซีดาถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับและได้พบกับกองไฟใต้ต้นไม้ในกองไฟก็ยังมีเบาะแสสำคัญบางอย่างกู้ภัยได้พบกับนักเดินทางจำนวนสองคนแต่ทั้งคู่นั้นได้ตุยไปแล้วและที่แปลกไปกว่านั้นนะครับทั้งสองคนมีเพียงชุดชั้นในและต้นไม้ที่อยู่จุดนั้นก็ได้มีกิ่งไม้จำนวนมากที่หักเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามจะปีนขึ้นไป ห่างออกไปไม่ไกลนัก ทีมค้นหาก็พบอีกสามศพ ไม่มีแม้บาดแผลของการต่อสู้ กู้ภัยก็เลยคาดว่าพวกเขาน่าจะเสียชีวิตเพราะความหนาว และหนึ่งในนั้นก็มียัตลอฟอีกด้วย หลังจากนั้นกู้ภัยก็ไม่พบคนที่เหลือเลยนะครับ แต่พวกเขาก็ไม่ลดละความพยายาม จนกระทั่งสองเดือนต่อมาก็ได้พบกับสี่คนที่เหลือ แต่ทุกคนนั้นก็ได้ตุยไปหมดแล้ว นักกู้ภัยได้พบเข้ากับศพที่ถูกฝังอยู่ใต้หิมะที่มีความหนากว่าสี่เมตร จุดที่พวกเขาไปเจอนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกับจุดแรกที่พวกเขาไปเจอ สภาพของทั้งสี่คนนั้นมีสภาพการแต่งตัวที่ปกติที่ไม่เหมือนกับที่เจอในตอนแรก แต่สิ่งที่ประหลาดไปกว่านั้นก็คือ มีการพบการปนเปื้อนของรังสีที่มีความเข้มข้นอย่างมากที่มีการปะปนอยู่บนเสื้อผ้า แต่ทั้งสี่ร่างเมื่อเราดูจากภายนอกจะไม่พบร่องรอยบาดแผลแต่อย่างใด แต่หลังจากการพิสูจน์ทราบก็พบว่าภายในมีการบอบช้ำอย่างรุนแรง ทั้งยังมีซี่โครงร้าว พบทั้งรอยกะโหลกแตก และหนึ่งในนั้นลิ้นหายไป ทั้งในตาและเนื้อเยื่อบางส่วน บนหน้าผากก็หายไปอีกด้วย แต่มีการคาดว่าอาจจะเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ เพราะต้องใช้เวลาถึงสองเดือนถึงจะพบศพ ทั้งนี้ยังพบหลักฐานชิ้นสำคัญ นั่นก็คือกล้องที่ตกอยู่ข้างๆ แต่เมื่อทำการตรวจสอบไม่สามารถใช้การอะไรได้เลย อาจจะเป็นเพราะถูกหิมะทำลายและในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า การสอบสวนของคดีนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุด เนื่องจากไม่สามารถหาตัวคนร้ายในคดีนี้ได้ หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอกสารของคดีนี้ก็ได้หายสาบสูญไป และทั้งเก้าคนที่เสียชีวิต อาจจะเป็นเพราะพลังงานลึกลับบางอย่าง โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าหากข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้เลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ